ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของอาจารย์เหม่งพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 ลาวพัฒนาออก781 857ครับส่วนเลขล่างก็ออก18เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมากะเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับ วันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 ลาวพัฒนาอเหม่ง บนล่างวิ่งรูด2กับ5เน้นที่2นะพี่น้องเนาะ มา5นะครับ เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับ บนล่างวิ่งลูด4กับ9 4กับ9เน้นที่9นะครับ ครับว่ามึงอาจารย์จับคู่พี่น้อง4 8 4 9 8 8 9 8 9 0 9 9นะครับ ครับอาจารย์เน้นที่98ตัวเดียวพี่น้อง ครับมาเบิ่งเลข3ตัวนะพี่น้อง4 9 8 988 899นะครับ ครับมีเลข4ตัวพร้อมนะพี่น้อง 4988 4899ครับ ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ 15/3/2567 ลาวพัฒนา เด่น4กับ9เน้นที่9นะครับ48 49 88 98 90 99ครับเด่น98ตัวเดียวพี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัว4ตัวก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมกสิบอ่านเบิด นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณในหลายนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม